นายชูชีพ พงษ์ไชย ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชิญชวนเที่ยวชมทุ่งดอกบัวตองบาน บนดอยแม่อูคอ อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งขณะนี้บานสวยแล้วกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บนพื้นที่กว่า ห้าร้อย ไร่ ถือได้ว่าเป็นทุ่งดอกบัวตองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยโดยจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้เปิดเทศกาลทุ่งดอกบัวตองบาน ดอยแม่อูคออย่างเป็นทางการ ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามารถชมความงดงามของดอกบัวตองบานได้ในระยะเวลาหนึ่งเดือน นอกจากมาชมมาแชะแล้ว ยังได้มาช็อปผลิตภัณฑ์ อาหารพื้นถิ่น และหัตถกรรม จากพี่น้องชาวบ้านในชุมชนอำเภอขุนยวม สร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ ในปีนี้จังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ร่วมกับอำเภอขุนยวม และองค์การบริหารส่วนตำบลแม่อูคอ จัดสิ่งอำนวยความสะดวก และดูแลนักท่องเที่ยว รวมทั้งผู้เข้าชมทุ่งบัวตอง ทั้งความปลอดภัยระหว่างการเที่ยวชม และความปลอดภัยระหว่างการสัญจรตลอดเส้นทาง พร้อมทั้งมีมาตรการรักษาความสะอาดทั้งในพื้นที่การจัดงานและบริเวณโดยรอบ
จังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติทุกท่านนะครับเข้าสู่ห้วงเทศกาลทุ่งดอกบัวตองบานนะครับเหลืองอลามนะครับสะพรั่งไปทั่วทั้งดอยแม่คอในปีนี้แล้วนะครับ ทุกวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ครับ สิบเอ็ด พฤศจิกายนของทุกปีนะครับจะเป็นวันเปิดเทศกาลทุ่งดอกบัวตองบานนะครับท่านสามารถเที่ยวชมทุ่งดอกบัวตองบานนะครับได้ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ นอกจากมาชมมาแชะแล้วท่านยังสามารถที่จะช็อปและชิมนะครับผลิตภัณฑ์นะครับอาหารพื้นถิ่นหัตถกรรมนะครับจากพี่น้องชาวบ้านในหมู่บ้านชุมชนของแม่ฮ่องสอนนะครับที่อำเภอขุนยวมแห่งนี้นะครับ เชิญชวนมานะครับสวยงามอย่างที่ท่านเห็นครับ เรียนเชิญครับ
สำหรับทุ่งดอกบัวตองดอยแม่อูคอ ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่อูคอ อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ดอกบัวตองจะบานสะพรั่งในช่วงฤดูหนาว บนพื้นที่ที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเล ราว หนึ่งพันหกร้อย เมตร ล้อมด้วยหุบเขาสลับซับซ้อน ดอกบัวตองจะบานจนเต็มหุบเขาในช่วงเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนธันวาคมของทุกปี